สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชม story ใน What City เนาะก็เป็น story ระหว่าง SMD เสียไม่ได้กับ Athena เนาะสำหรับ story นี้นะครับผมมันก็คือ story กระชับมิตรกันแบบธรรมดาไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าประเด็นขัดแย้งอะไรต่อกันเนาะก็เหมือนกับกระชับมิตรเพื่อแบบเขาเรียกว่าลองลองแก๊งด้วยลองทีมด้วย แล้วก็ลองอะไรหลาย ๆ อย่างของทั้งสองแก๊งเนาะแต่ว่าหลังจากที่ผมติดตามดู story นี้มาสักพักเนี่ยต้องบอกเลยโอ้โหแบบเหมือนไปโกรธไปเกลียดกันมาแต่ไหนแต่ไรอ่ะคือ SMD อย่างที่รู้กันนะผมบัฟกันแบบโห แทบแตกแล้วแบบ fight กันเดือดมากนะผมจากหลาย ๆ แมตช์ที่ผมดูอ่ะคือค่อนข้างที่จะสูสีแล้วก็ผัดกันชนะผัดกันแพ้แล้ว fight แต่ละ fight นี่คือนานมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอาเทนาเองเนี่ยอย่างที่รู้กันว่ามีทั้งสนับบวกแปดรวมถึงมาเชแดงโห โคตรโหดโคตรอันตรายนะเดี๋ยวพาเพื่อนไปชม fight ที่เกิดขึ้นดีกว่านะผมในมุมมองของ SMD เนาะก็สำหรับ fight ที่ผมเตรียมมาเนี่ยมันก็มีประมาณ สาม fight นะผม สามสี่ fight ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะผมปะเริ่มเลย
ไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
เฮ้ยมาพี่รุธ
เฮ้ยมึงมึงฟังกูนะถึงจะมีปัญหาอะไรกันอะแต่ตอนนี้ SMD มึงต้องรักกันก่อน
เย็ดเย็ดตาน้ำทับอ่ะ
ไอ้เปียกรู้ไหมไอ้เปียกรู้ไหมไอ้ตอนมันมันพูดแต่จี้กับมึงอ่ะ
จี้ว่า
ไอ้อยู่ไหนเปียกอยู่ไหนอย่างเงี้ยพี่ไม่ยอมหรอก
กูก็ถามกูเป็นห่วงมันกูบอกให้เน็กไปตามให้หน่อยกูอยากให้มันได้เล่นกับเขาด้วย
อย่าเหม่อนะอย่าพี่ต๊อดห้าม
ขอมากพี่ขอมากพี่ต๊อดขอมากขอบคุณจริงๆพี่แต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 ่ผมรักพี่ชายมากกว่า
ลีเยอะลีเยอะเยอะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอ็นดีมึงดูด้วยมึงดูด้วยเอ็นดีระวัง
เดินมาแล้ว
ที่อะไรข้างหลังฮัลโหลเอ็นดี
เขาลงนะ
เฮ้ย
เขาลงไวจัด
จะลิจะเล่นจุดไหนเพื่อนโดนข้างหลังแล้วเพื่อนโดนเพื่อนโดนข้างหลังเพื่อนโดนข้างหลัง
ไปช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อย
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย ซ้ำหน่อย
ลงหลังเอ็มดี
ผมลงนะ
ลงเลยครับชาลีลงเลยชาลีลงเลยเดี๋ยวผมเล่นใกล้ๆชาลีเดี๋ยวผมเล่นใกล้
ตรงนี้ให้หมด
ขึ้นไปขึ้นไป มากูมากูใกล้
ลงเลยลงเลยลงเลย
ๆชาลีตาย
รวมไว้รวมไว้รวมไว้พี่บอกว่ารวมไว้ เอ็มดีรวมไว้รวมไว้ถอยมาก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
อาเทน่าไม่ไหวกับ เอส เอ็ม ดี อาเทน่าขึ้นรถ
เอเทน่าเอเทน่าบังก่อนไม่ไหว
ล่วงเอ้ยสนามบกเจ็ดล่วงข้างหลังสนามบกเจ็ดล่วงข้างหลังสนามบกเจ็ดล่วงรถข้างหลังได้ยินไหม สนามบกเจ็ดล่วงรถข้างหลัง
ล่วงไปมันล่วงไปมันล่วงไป
มันล่วงด้วยมาข้างหลังแล้วเข้าไปข้างหลัง ฟังฟังโอ้โหแม่งมั่วกันที่ผายเลยว่ะ
เล่นฝั่งเดียวกันเล่นฝั่งเดียวกัน
อาเทน่าถอย
อาเทน่าถอย
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยอาเทน่า
อาเทน่าถอยถอย
ปืนมาดิเอาปืนมาดิปืนมันล่วงปืนมันล่วงเฮียบอยเฮียบอยซ้ำปืนมัน เฮียบอยซ้ำปืนมัน
พี่ตุ๊ดผมเข้าไปเล่นแล้วนะพี่ตุ๊ดผมเข้าไปเล่นแล้วนะ
ก่อนได้ยินไหม
ไม่ตายไม่ตายเล่นไป
เอามาดิเอามาดิ
พี่โบ๊กก่อนนะกูโดนนะกูโดนนะ
จะเพื่อน เพื่อนเพื่อน
เอามันเอามันมันจะหมดแล้วด้วย
เอามาในเหี้ยหน้ามันจะหมดแล้ว
เฮ้ยชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วยใครตายดิ้งศพหน่อย
บอยซ้ำไปเฮียบอยซ้ำไป
หลังเอาศพไปหลังเอาศพมันไป
ไอ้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 
อาเทน่าชุบได้อาเทน่าชุบได้
พวกมึงไง
ไป
ไอ้เนี่ยผมไอ้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ไปกลางไม่ไหวไปกลาง
ขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวมึงไหวมึงคืนไป
คืนไปคืนไปเรื่อยๆคืนไปอีกคืนไปอีกคืนไปอีกเรื่อย
ตายแล้วตายแล้ว
ลงมาได้ลงมาได้ลงมาได้เราไหวเราไหวเราไหวมันไม่ไหวมันไม่ไหวเราไหวเอาดิเอาดิ ยิงแล้วยิงแล้วเอาดิไม่ได้มันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรเอามันดิ เอามัน
มันจะหมดกันแล้วไม่เห็นหรอ
เอามันอีกเอามันอีกไปปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบไปปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบกูยิงให้ซีโร่ปิดตัวชุบเอาแม่งดิเออตาย
เอา
เอามันเลยเอามัน
มีเสียงอะไรควายกูไม่หยุดเลยมันเหยียบหัวกูอยู่
ตายแล้วเพื่อนไอ้ภูมิตายแล้วเพื่อน
ๆอาเทน่าชนอาเทน่าชน
โทษครับโทษ
พิวไปไอ้ภูมิพิวไปก่อนภูมิ
มันไม่ไหวมันไม่ไหวเฮียบอย
หลังเยอะ
เฮียบอยกลับเฮียบอยพี่บุ๊กกลับ
ไปยิงให้กับไปยิงให้
เฮียบอยพี่บุ๊กกลับมันไม่ไหวแล้วพี่บอยพี่บุ๊ก ไม่ตาย
เฮ้ยฮิวศพไปด้วย เอ็ม ดี ฮิวศพไปด้วย เอ็ม ดี ฮิวศพไปด้วย เอ็ม ดี
ใจเย็น
เอ็ม ดี ฮิวศพไปด้วย เอ็ม ดี
เฮียบอยไปก่อนเฮียบอยเฮียบอย
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไปลงเลย
ไปข้างหลังนี่หน่อยนี่หน่อย
มาตามเอาศพมาเอาตามมาเอาศพ
เอ้ยมันมาเอาศพเยอะมันมาเอาศพเยอะดันเข้ามามันมาเอาศพเยอะพี่บอยพี่บุ๊คถอยก่อนมันไม่ไหวแล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ยไอ้ภูมิคุมคุมตรงนี้ก็ได้เพื่อน
ทำไปทำไป
คุมแบ่งคุมตรงนี้ด้วยแบ่งคุมตรงนี้ด้วย
มันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถดันไปดันไปดันไปช่วย
เอาเพื่อนขึ้นหน่อยเอาเพื่อนขึ้นหน่อย
ไอ้หมดมันไม่ไหว
กูเป็นไว้กูเป็นไว้เรายังได้เรายังได้
ย้ำดิย้ำดิ
ไม่ได้มันไม่ได้เลยเฮียบอยกับสั่งแล้ว
เรายังได้อยู่
มันไม่ได้มันไม่ได้
ไหวไหวเราไหวเราค่อย
ไอ้ที่อะไรได้บ้างอ่ะ
ค่อยคืนไป
กันเท่าไหร่เด็กไอ้อะพี่จะชุบเพื่อน
ก็ไป
ชุบเพื่อน
คืนก็ไปแล้วชุบเพื่อนขึ้นมา
ยิงสวย
ปิงตามปิงตาม
ขึ้นนะพายุขึ้นนะน้องขึ้นนะมาน้องขึ้นมา
ตาย
สวยหมิง
ไม่ได้ข้างหลังมันล่วงมันล่วงเอาเอาเอามาดิเอามาดิ
มาหน่อยดิข้างหน้ามันเยอะ
เอาดิเอาดิเรากลับมาเรากลับมาตายเราเรากลับมา เรากลับมาแล้ว
อย่าแผ่วไปเรื่อย
เอาอีกเอาอีกชุบเพื่อนดิเอามันกลับมาเอามันกลับมาชุบเพื่อน
เอ็มดีชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ใจเย็นชุบอยู่ไหวไหวเอ็มดีคืนแล้วเอ็มดีคืนแล้วใจเย็น
เย็นเย็นไหวไหวอุ้มเพื่อน
หมิงขึ้นไปเล่นหมิงขึ้นไปเล่นหมิงขึ้นไปเล่นพี่ตูนไม่ต้องยิงนะไม่ต้องขึ้นไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงขึ้นแล้ว
สนับไม่ได้ต่อย
มันไม่ไหวแล้ว
เอามันข้างหลังเอามันมาข้างหลังเอามันมาข้างหลังตาย
เอามา
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เฮียบอยกับพี่บุ๊คสั่งแล้วไม่ไหวเฮียบอยบอกแล้วไม่ไหวเฮียบอยพี่บุ๊ค
เอาลีก่อนลีก่อนลีก่อนลีเพื่อนก่อนอาทิตย์หน้าลีเพื่อนก่อน
หมิงสวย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 หมิง
มันเอาตัวชุบ
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว
สวย
ไม่ไหวแล้วอยู่ไหนไว้หมู
สวยเอาปืนดิเอาปืน
เพื่อนหน่อยดิ
ปืนปืนปืนกูยิงปืนให้ปืนล้มปืนล้มไปเอาปืนดิเดี๋ยวปืนพี่มือผม
ดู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 หลังนะดูหลังนะ
ไอ้นี่ปากดี
ในพุ่ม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 
ไอ้หัวเหลืองหัวเหลืองปากดีหัวเหลืองปากดีแกเหี้ยอะไรมึงไอ้โง่มาดิมาดิแพ้อะไรหนุ่มแพ้อะไรหนุ่ม
มึงดูเพื่อนกูด้วย
ปืนแล้วหมดปืนแล้วหมดปืนแล้วหมดมึงเอามาทีละคนดิรีเพื่อนนี่รีเพื่อนนี่รีเพื่อนนี่
ถอนงอกเนี่ยดิเหี้ย
เฮ้ยระวัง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 มีดระวังมีด
รีเพื่อนหน่อยอาเทน่ารีเพื่อนหน่อย
เฮ้ยน้องจะวัดเหรอน้องน้องวัดพี่เหรอน้องวัดพี่เหรอน้องถามจริงน้องวัดพี่เหรอน้อง
ปืนมันกลางไฟปืนมันกลางไฟเธอเอาปืนนี้
มันคนละเวทนะเว้ยน้องยาวพี่จริงอ่ะน้องเขาไปช่วยทีมดีกว่า
ไอ้รู้ไหม
มันคนละเวทเว้ยน้องจริงที่เองจะวัดกับพี่อ่ะเข้าใจเปล่า
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
คนละเวทจริงคนละเวทจริงน้อง
ไม่ได้เลยค่ะเลยไม่ได้ยี่อะไร
ไหวอยู่ช่วยปั๊มหน่อย
มันคนละเวทจริงๆน้อง
รีหน่อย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 รีได้รีได้รีได้
คุมแล้วคุมแล้ว เฮ้ยมันแย่งศพมันแย่งศพมันแย่งศพตามหน่อย
โง่ ตายแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ไปอีกไปอีก เอาดิเอาดิอาเทน่ารีหน่อยอาเทน่ารีเพื่อนหน่อย
เฮ้ยไปไปแย่งศพหน่อยพี่เกตไปแย่งศพมาไปแย่งศพมาพี่เกต ไปแย่งศพมาหน่อยไปแย่งศพมาหน่อยเพื่อเราตายเยอะเพื่อเราตายเยอะมากข้างหลังเพื่อเราตายศพเพื่อเราเยอะมากศพเพื่อเราเยอะมาก
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วรีไปรีไปรี
รีเพื่อนด้วย เอส เอ็ม ดี
ชุบหน่อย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  ข้างหน้าข้างหลังมันมาข้างหลังมันมายิงหน่อยยิงผมหน่อย
ไปดัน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 ไป
เพื่อนให้หมดเลยดี เพื่อนรถแดงนะเพื่อนให้หมด
เสียงแป้วหัวไอ้เหี้ยเสียงแป้วหัวไอ้สัตว์พูดดิเสียงแป้วหัว
เริ่มเงียบเริ่มเงียบไอ้สัตว์เริ่มเงียบไอ้สัตว์เริ่มเงียบ เริ่มเงียบไอ้สัตว์ เริ่มเงียบ
ไปไหนอ่ะ เพื่อนมึงหายไปไหน
อาเทน่าดันขึ้นมาอาเทน่าดันขึ้นมา
ไปชุบเพื่อนหลังรถมาชุบเพื่อนหลังรถได้
เราก็มารับกูดี
ตายแล้วพี่ไอ้เหี้ยนี่นิ่มจัดไอ้สัตว์
ด้วยชุบเพื่อนขึ้นมาน้อง
ไอ้เหี้ยนี่นิ่มจัด
ปืนให้กูหน่อยโหล
เอ้ยมามาชุบเพื่อนเยอะมามาชุบเพื่อนเยอะ
เอาเพื่อนกลับมาเอาเพื่อนกลับมา
ยิงนี้ยิงนี้พวกเราช่วยกันลงช่วยกันลงลงแค่คนคนเดียวพอคน
ลงมาดิมึงลงมาดิมึงก็ลงมาดิมึงก็ลงมามึงก็ลงมาดีมึงก็ลงมาดีมึงก็ลงมาดีไอ้สัตว์มึงไม่ลงมาล่ะไอ้เหี้ยนั่งแพมอยู่บนรถทำเหี้ยอะไรมึงก็ลงมาดิ ฮะไอ้สัตว์
ฮัลโหลมากองกันหรือเปล่า
ปืนไหนพี่ปืนไหนพี่ตา
เหี้ย
เดี๋ยวนะรีอย่างเดียวรีอย่างเดียว
มึงไม่มีอะไรลีเข้าสารหรอมึงอ่ะก็จะออกไอ้เหี้ย
ที่มึงจากการรีเข้าสารไหนสัตว์
ยังงอกมึงไปไหนสัตว์อะไร
นั่งทำเหี้ยอะไรมึงนั่งทำเหี้ยอะไรมึงนั่งทำเหี้ยอะไรเฮ้ยตัวปืนมันหล่นแล้วเอาหน่อยดิ
ดูศพมันดูศพมันดูศพมัน
สามหน่อยชาลีสามหน่อยชาลีสามหน่อย
ตายอ่ะ
อุ้มศพมันไปด้วยอุ้มศพมันไปด้วย
เล่นแบ็ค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 
ไม้กระตอกไหนไหนมึงมาช่วยเพื่อนสิมาดิมาช่วยดิเรามาช่วยดิเรามาช่วยดิ เรามาช่วยดิ
เงียบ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 ฟังฟังเงียบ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 
ศพศพมันไปบ้านนี้
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปให้หมดแล้วกลับ
เราให้ไม่กลับ
ฮัลโหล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 เอ้ยไปส่งไหนไปส่งไหนไปส่งไหน
ชุบเพื่อนด้วย
ขึ้นรอยยักได้นะขึ้นได้นะใครไม่มีรถอ่ะ
โอเค
เอาอยู่ไหนวาวอยู่ไหนเว้ย
รอคนก่อน ขึ้นได้ขึ้นได้รถสี่
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยกูมีที่ชุบกูมีที่ชุบ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปนะทำเวลานะ อ้าวอ้าว
ฮัลโหลเอ้ยเอ้ยไม่ไหวโดดได้นะไม่ไหวโดดได้นะ
ไอ้ควายกระจอก
กูไม่ได้อยากลง
ด้วยชุบเพื่อนด้วย อุ้มมันลงไปอุ้มมันลงไปได้ได้ศพแล้วอุ้มลงไป ได้ศพแล้วอุ้มมันลงไป
โอ้ตายปะสวย เอ็มดีรีเพื่อนหน่อยเว้ย
หาอย่าเล่น
ใจเย็นใจเย็นหน่อย
เอาศพมันเข้ามาเอาศพมันเข้ามา
เอ็มดีรีเพื่อนหน่อยเอ็มดี
ไม่ไหวบางที
ตายตายตายหลุยไฟหลุยปั๊มยาพี่ปั๊มยาปั๊มยาสวยพี่
ชุบชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย เฮ้ยมีมีไม้อยู่ข้างล่างมีไม้อยู่ข้างล่าง
ใหญ่เอามาดามใช่ไหมสัตว์
มันโดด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 เอาเลยน้องยังไหว
ขึ้นไป
มึงเป็นเฮียอะไรไอ้เฮียปากดีอะไหนอะ ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
เอ็มดีชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
นะพี่นอกบ้านมีนอกบ้านมีนะตัวหนึ่งนอกบ้านมีนะ
มาดิ
มันจะหมดแล้ว
มันจะหมดเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยดันดันปืนมันดิดันปืนมันดิดันปืนมัน
เฮ้ยดันมาช่วยหน่อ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 ย
พี่จอนยิงมัน
ไก่เฮียอะไรนักหนาเนี่ย
ไอ้เฮียบอยอยู่เฮียบอยอยู่
เอามันไปเอามันไปข้างหลังเอามันไปข้างหลังเอามันไปข้างหลัง
ข้างล่างมันลีข้างล่างมันลีข้างล่างมันลี
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมาข้างล่างหน่อย
ข้างล่างมันลี
จะข้างล่าง
ลงไปขึ้นไปข้างล่าง
เฮ้ยขึ้นลงมาขึ้นลงมาดิขึ้นลงมาดิขึ้นลงมาดิ
มันจะหมดแล้วมึงเห็นป่ะมันหนีจนตัวสั่นกันเลยดิกดิก
เอาดิเอาข้างล่างเอาข้างล่าง
ไม่ได้หมดแล้วหมดแล้ว
ที่แก่
มึงไปเอาแม่งดิ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเริ่มจ้าเหมือนเดินจากหลงสวยลงนี่
เพื่อน
ฟังเฝ้าศพข้างบน
มีฝีปาก
ข้างบน
มีแต่ฝีปาก
เขาแทงผมทำไม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่แบบปืน
เอามันไปข้างบนชุบไปลงชุบไปลงชุบไปลงหน่อย
มึงอะหลอนเหี้ยอะไร
ลงหน่อย
เหี้ยอะไร
ชุบลงหน่อย
มึงเล่นเหี้ยอะไรมึงคำราม
อะไรทำอะไรน้องกูไอ้สัตว์ทำอะไรน้องกูเสียงดังๆหน่อยดิ
ในพุ่มพี่ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
ไอ้เหี้ยไอ้ตะไคร่น้ำไอ้สัตว์ตะไคร่น้ำอ่ะ
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
คอไฟ
เอ็มดี
เอาไปดิเอาไปดิ
เพื่อนมาชุบ
มึงเหี้ยพวกตะไคร่น้ำไอ้สัตว์
ไม่มีใครสั่งชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนหน่อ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 ยเอ็มดีชุบเพื่อนหน่อย
ว่าเฮีย
ไม่
เฮ้ยเอดีหมด
ชุบเพื่อนหน่อย
ดึงลีโอดึงลีโอลีโออยู่
มึงเอาเพื่อนมาชุบให้หมดเอ็มดี
พี่เปียกศพพี่เปียกศพพี่เปียกศพเลย
จันไก่ครับจันไก่
ไม่สวนอ่ะ
เยอะกว่าเขามีแค่
ตู้เอทีเอ็มตู้เอทีเอ็ม
ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยตู้เอทีเอ็มตู้เอทีเอ็มพี่ไปรอพี่ไปรอตู้ตู้เอทีเอ็มฮัลโหล
ไหวไหวเว้ย มันไม่มีอะไรมึงไม่ต้องกลัว
เฮียแล้วหรอไอ้สัตว์
กลัวมันไม่มีอะไรเลย
กระจอกเลยเฮีย
เอ็มดีชุบเพื่อนให้หมด มึงไปเอาเพื่อนมาชุบ
ไอ้กูงงว่ะไอ้เหี้ยต่อไอ้มาเฮ้ยมันมันไปข้างบนมันไปข้างบนมีตัวไปตัวบนตัวลูดตัวลูดตัวลูด ไปไหนตัวหลุดมึงจะไปไหนตัวหลุด
เฮ้ยมีปืนยิงฟรีว่ะเห็น
กูถาม
ปืนยิงฟรีอยู่
มึงจะไปไหน
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่เกตยิงหน่อย
เฮ้ยมันไปข้างบนนะมันไปข้างบนนะ
ไปไหนหรอ
มันไปรีไฟข้างบน
มันไปข้างบนไปเอาเพื่อนข้างบนเฮลโหลมันไปชุบเพื่อนข้างบนไปข้างบนหน่อย
ค่อยๆลงอย่าเพิ่งลง
ข้างบนเยอะข้างบนเยอะ
เฮ้ยมามาข้างบนดิ
เอ็มดีไปข้างบนได้ไปข้างบนได้ไปข้างบนได้รีเพื่อน
มีดมีด
รีเพื่อนก่อนรีเพื่อน
เฮ้ยข้างหน้าบ้านอ่ะลงรถ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลยิงหน่อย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 
ไปข้างบนฟังกูหน่อยดิเอากดผิดเยอะเอาไปดิ
ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนเลยไม่ต้องแล้วขึ้นไปข้างบนเลยพี่เกตขึ้นขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปข้างบนเลย กูชุบแล้ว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 
มาดิมึงมาดิมาดิมึงลงมามึงขึ้นมา
ไปอยู่มึงขาย
ข้างหน้ามันจะได้จบตัวปืนดันไป
กระโดดเข้าไปแล้วมึงกระโดดเข้าไป
ไป
แฟงเอาดิแฟงอะไรอ่ะมึงอะไรของมึงอะไรของมึงควายไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยควายกระจอกเฮ้ยเดี๋ยวกูเองกูเองกูเอง
เขาหลังนะมันแทนพวงกู
เฮ้ยพี่อะบังพี่ โอเคโอเค
หวยขึ้นมาเจอต่อไอ้เหี้ย
โฟกัสโฟกัสแล้วโฟกัสโฟกัสโฟกัส
เป็นเหี้ยอะไรมาดิ
เอดีนะ
กูสิบ
ข้างบนเลยเพื่อนมันอยู่
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดีดี
ปลดปลดปลดเอดีมาให้หมดเลย
กูบอกนะ
สัตว์จะได้ไม่ต้องรี
กูบอกให้ไปข้างบน
เสร็จแล้วรีบลงนะ
มามา
ตายเหี้ยกระจอก
สามห้าเก้า
คนนุ้ยคนนุ้ยมึงอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เขาให้เอาเอดีให้หมดพี่
ตรงตู้เอทีเอ็มฮัลโหลปิดก่อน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 ลงไปเล่นช่วยเพื่อนก่อนอย่าเพิ่ง
ปืนโดนล้วงปืนโดนล้วงปืนโดนล้วง
นี่ก็โง่นะมึงไอ้สัตว์
ปนเอดีมาด้วย
มึงไหวหรือเปล่ามึงเอาไหว
เอาพี่เกตชุบเลย
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
นั่นเนี่ยพี่เกตมาชุบ
อะไรมึงเอาของที่อะไร
มีแต่ปากหรือไงตอนเนี้ยมึงมีแต่ปากหรือไงตอนเนี้ย
มึงไม่พูดอะไร
โง่นะคะมึง
เฮ้ยปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบดิ
ไม่พูดละเหี้ย
เอาไปชุบดิปิดตัวชุบดิ
เหี้ยอะไรอ่ะตอนนี้เหี้ยอะไรอ่ะมึงไม่พูดอะไรสัตว์เอาไม่พูดอะไรเหี้ยจะแพ้ไม่พูดไงเหี้ยเอาไม่พูดอะไรสัตว์
อ่าส่งเสียงกันหน่อยส่งเสียงกันหน่อย
เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไร
กันหน่อยกันหน่อยเหี้ยกี่ล้อดิ
เหี้ยอะไรอะฮะ
แล้วมึงเหี้ยอะไรมึงกี่ล้อดิมึงกี่ล้อดิเหี้ย
โอ้โห
เหี้ย
เอาหน่อยเหี้ยอะไร
มึงเก่งตรงไหนมึงเก่ง
โอ้
เก่งตรงไหนกูถามเนี่ยมึงเก่งตรงไหนสั
เออ
กูถามว่ามึง
โอ้ย
ไหนตัดมึงจะเหี้ยทำเหี้ยอะไร
เอ้ย
เหี้ยทำเหี้ยอะไร
เอ้ย
มึงจะเหี้ยทำเหี้ยอะไร
ไม่เป็นเหี้ยอะไร
เหี้ยทำเหี้ยอะไร
ได้ไอ้สัตว์ได้
สัตว์เหี้ยอะไร
เหี้ยแกก็จอกไอ้เหี้ยไม่นำวะ
ได้
จอกจัดไอ้เหี้ยจะตายกระจอกแกจะลงกระโส
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงจะกดเหี้ยอะไรควายไอ้เหี้ยแกหุบปากไอ้เหี้ยมึงจะกดเหี้ยอะไร
เออ
ไอ้สัตว์หุบปากไปแกกดเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายไอ้เหี้ย บ้าเหี้ยอะไรตายแล้วหยุดพูดตายแล้วหยุดพูดเหี้ยดีไม่ไหวไหนเสียงเสียงมึงอะตัวมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ฮะ ควยดังว่ามึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย ดังแต่เสียงหรือเปล่าครับพวกมึงอ่ะเบียงเบียงเอามาดิสองตัวเบียงเอามาดิ ไอ้เหี้ยปากดีเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
มามาสองข้างบนแหละมา
อาเทน่าหยุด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 
อาเทน่าหยุดบัฟฟังฟัง
เอาระเบียงมาให้หมดมันมีระเบียงมันมีระเบียง
ระเบียงศพอยู่บนระเบียงเต็มเลย
กองไว้ข้างล่างแล้วขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อน
เอาระเบียงเนี่ยจะตายแล้ว
ผมต้องบอกเขาผมต้องบอกเขา
มีเหี้ยอะไรสัตว์ฮะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เหี้ย ตายแล้วไอ้สัตว์
มีแต่เสียง
เหี้ยมีแต่เสียงคุย
โอ้ยเฮ้ย
มีศพข้างบนอีก
เอาไปกองลง
มีแต่เสียงไอ้เหี้ยไม่มีเลย
ไม่ได้มีแต่วัวแต่ควาย
โอ้โหด่า ไม่หลุดมันทั้งมันเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกคนไม่ต้องมาพิมพ์หรอก
ปล้นเอดีด้วยปล้นเอดีด้วย
เอดีมันไม่มีมันไม่พกเลย เฮียเอดีแม่งไม่พกสักคน
พี่ชายพี่ชาย พี่พี่พี่ชายครับ เอ่อ ตกใช่อ่าใช่ครับอ่าผมผมผมคุยไว้คือผมมีคิวโลคอยนะครับพี่เดี๋ยว
ผมผมไม่ห่อผมไม่ห่อ
ไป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 
เตรียมตัวมูฟนะเตรียมตัวมูฟ
ไอ้อย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาของให้หมดเอาของให้หมด
เออหลุดแค่นี้ช่างมันไร้ไร้สาระไอ้เหี้ย
คนนี้พี่กินแล้วคอยพี่พีเค
มาพิมพ์เลยทุกคนมันหลุดเล็กๆน้อยๆครับหลุดเล็กๆน้อย
คือเรื่องคอยเอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งน้ำไม่ต้องห่อนะเอาไปทิ้งน้ำ
มึงแปลแล้วครับ
ๆเล็กๆน้อยๆเว้ยจำไว้เลยเล็กๆน้อยๆเรื่องหลุดคุยอ่ะไอ้คำว่าคุยเนี่ยโคตรขี้หมาเลย
เฮ้ยแยกกันไปเลยเหรอ
เฮ้ยเราแยกกันเกินนะนี่
ถนนใหญ่ถนนใหญ่
เกตอยู่ข้างหลัง
ใหญ่เลยกูกูกูเข้ากลุ่มไปแล้วกูเข้ากลุ่มไปแล้ว
ขวาเฮ้ยเอ็มดีรวมขวา รวมขวาเอ็มดีรวมขวาหน่อย กูรวมถนน ตัวรูดตัวรูด
แท็กรูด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  พี่ตอนไล่แท็กเลยพี่
ไปแท็ก ไปไหน
จับจับเอาตัวหลุดจับเอาตัวหลุด
พี่เราอะหลุดพี่ตอนพี่ตอนเราอะหลุดพี่กลับมา ไอสัตว์บอกเขาตัวหลุดกูเห็นเขาเข้าไปในดงรถเขาอะไอ้เหี้ย
ข้างหลังนะมันอยู่ข้างหลังนะ ชนกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนร่วมไปช่วยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนพี่ฟ้า
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ไอ้เพื่อนเราลงแล้วนะเพื่อนเราลงแล้ว
แบ็คลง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 
กูจะโดนไปเด็กไปเด็ก
ไปไปไปขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลยพี่
มาลงตรงนี้ไง
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นไหมฟ้ามึงเห็นป่ะ
เฮ้ยมึงเห็นคนเปล่ามึงเห็นคนเปล่า
รถกบรถรถกบรถเล่นไปเล่นไปเล่นไป ไปดันไปดันไปเอาศพมันกลับมาด้วย
เฮ้ยตัวล้มให้ไม้ซ้ำตัวล้มให้ไม้ซ้ำไปเลยตัวล้มให้ไม้ซ้ำไปเลยตัวล้มให้ไม้ซ้ำไปเลย ปืนหล่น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 
ชุบเพื่อนเดี๋ยวยิงให้จะได้ชุบเพื่อนเดี๋ยวยิงให้
เล่นเล่นไปเล่นไป
ปืนมันปืนมันล้มปืนมันล้มตัวปืนมันดิ
นัวไหมอย่านัวไหมอย่านัวไหมอย่านัวไหม เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี อย่านัวไหม
เอามันเหี้ยไอ้แกตะไคร้น้ำไอ้สัตว์
ชุบมาดิชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มันโน
แกกระจอก
อาจจะได้ถอย
เอามาดิ ยิงอยู่ยิงอยู่เล่นไป
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ล้ม
ชุบไปเลยน้องชุบไปเลยชุบไปเลยยิงให้แล้วชุบไปเลย ถ้าจะชุบชุบเลยแชร์ชุบชุบเลยยิงให้
ไปข้างหลังเลยดิมึงเห็นป่ะ ไปข้างหลัง ต่อไป มันจะหมดแล้ว
สนซ้ายสนซ้าย สนซ้ายสนซ้าย
ล้ม
ไม่ไหวแล้ว
ล้มเยอะอาเทนา เฮีย ตะไคร้ตะไคร้น้ำเอาหน่อยเว้ย
เอาไปเอาไปดันขึ้นไป
ไคร้น้ำเอาหน่อย ไปไหนเสียงไม่เห็นดังเลยวะเหมือนตอนแรกเลยว่ะจอร์ด
ลบลบลบ
เพื่อนหน่อยกองกลางเห็นเปล่า
ให้ไม้ซ้ำดิให้ไม้ซ้ำถอยเลยให้ไม้ซ้ำไป
เอาแม่งเอาไปดิ
เอ็มดีชุบไป
เล่นไปฟิก
เอาตัวฟรี
เล่นไปเลยชิวน้องเล่นไปเลยชิว ชิวฟิกเล่นไปฟิกฟิกเล่นไปจานไก่กดกดไว้จานไก่กดไว้
ด้วยเอาตัวมันไปข้างหลังด้วย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เฮ้ยเสียไม่ได้มารวมกันตรงกลางหน่อยแล้วเอามันหน่อย
ฮัลโหลคุณดูอาทิตย์หน้า
เอามันดีเอามันดีมึงเห็นปะเนี่ย
เฮ้ยมึงเอาตัวมาเชแดงหน่อยเดี๋ยวกูกดให้เอาตัวมาเชแดงหน่อยเดี๋ยวกูกดให้ เอาไป
ดันขึ้นไปเป็ดดันขึ้นไปหมดดันขึ้นไป
สวยมาเชแดงตายแล้ว
มึงไอ้เหี้ย
ไปมันไม่ไหวมันไม่ไหวดันขึ้นไปเลย
เหี้ยโง่จัด
เห็นป้ามึงเห็นป้ามึงเห็นป้าเห็นป้าที่แต่ฟ้าไล่ดิหลังรถกบอ่ะ
ไม่ทันน้องแป๊บนึงพี่ต้องซ่อมก่อนยางพี่แตกเยอะ
พอ กลัวเขาพอกลัวเขาจริงๆแม่งทำมาหากินดีกว่า
เย็ดเท่
ไปบ้านเลยไปบ้านเลย
ไปเลยพี่พี่พี่ซ่อมรถอยู่น้อง
ดีกว่า
ไอ้ไอ้หลุย ไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้ซอมึงเป็นอะไร
เป็นไรเงียบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เป็นไร
เอาศพไปเอาศพไปไปไปหิ้วกันคนละหนึ่งศพกลับบ้านได้ยินไหมสติหน่อยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นกันหน่อยใจเย็นกันหน่อย
ครับผมก็จากที่ได้ดูไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยโคตรมันใช่ไหมแล้วแบบบัฟกันเหมือนกับโกรธกันมาแบบไม่รู้แต่ไหนแต่ไรอ่ะเออแต่จริงๆเป็นกระชับมิตรนะผมแต่ว่ามันก็เป็นอารมณ์ในเกมนั่นแหละนะผมแล้วก็สไตล์การเล่นของ SMD ด้วยนะผมที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องของการบัฟนะครับผม ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะผมสำหรับใครที่ติดตาม SMD เนี่ยจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะคือผัดกันแพ้ผัดผัดกันชนะแล้ว fight แต่ละ fight ที่เห็นเนี่ย fight กันนานนะผมด้วยที่ทั้งสองแก๊งเนี่ยผมว่าฝีมือพอๆกันนะผมพอๆกันอาจจะเหลื่อม SMD เหลื่อมนิดนึง แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่จังหวะการเล่นอีกแหละก็คือเหมือนกับสูสีกันเลยนะผมสูสีกันเลย ก็สนุกมากครับสำหรับ story นี้แล้วก็ตอนนี้สกอร์ไม่แน่ใจนะ อาจเป็นอาเชน่านำอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจคือสกอร์มันพลิกไปพลิกมามากนะผมเดี๋ยวต้องดูบทสรุปอีกทีเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูในคลิปต่อไปนะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ